ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในวันสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ สิบแปด เมษายน ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เรื่องทั่วไปก่อนนะคะ เขาบอกในสัปดาห์นี้ระดับชีวิตคุณดีขึ้นนะ เห็นไหมไต่ระดับขึ้น ชีวิตดีขึ้น ดูดีขึ้น ยกระดับฐานะได้ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ด้วยเรื่องของการงานช่วยส่งเสริมยกระดับฐานะชีวิตนั่นเองค่ะ เขาบอกในช่วงนี้เหมือนคุณจะลันลาชิลๆรู้สึกว่าเหมือนจะดีเหมือนจะสบายใจแต่ก็บังเอิญว่ามันมีเรื่องของวิบากกรรมเวรกรรมแฝงอยู่นะคะ ฉะนั้นสำหรับในสัปดาห์นี้เตือนเรื่องของการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตนะคะ จะเดินจะเหินจะไปทางไหนยังไงก็คงยังต้องระมัดระวังการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตอยู่นะคะ ความแน่นอนความเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ในช่วงนี้สถานการณ์เบี่ยงเวียงแกว่งแกว่งสังคมโลกภายนอกยังดูไม่น่าไว้วางใจด้วยนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้มีเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมเก่ายังคงเกิดขึ้นวนเวียนอยู่นะคะ ฉะนั้นยังคงไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตจะดีขึ้นอยู่มาระดับหนึ่งก็ตาม มาในเรื่องของการงานนะคะ การงานของตัวเจ้าชะตาคนเกิดวันพุธในการงานก็เรียกว่าจะมี partner คู่หูหรือลูกมือหรือ มีที่ปรึกษามีไอดอลเข้ามาในเกี่ยวพันกับในเรื่องของการงานอาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือหมายถึงงานพนักงานประจำก็ได้ แล้วก็เหมือนจะจับสองทางด้วย หรือถ้าคุณจับสองทางอยู่ก็อาจจะต้องวางมือทางหนึ่งแล้วมาจับทางหนึ่งก่อนก็ได้ ถ้าคนตกงานอยู่ก็เรียกว่าจะมีงานเข้ามาเป็นตัวให้ตัวเป็นตัวเลือกถึงสองงาน แต่คุณก็อาจจะต้องเลือกงานใดงานหนึ่งและได้มีการเริ่มต้นอย่างชัดเจนนั่นเองแต่ทีนี้ในการงานก็ให้ระมัดระวังนะคะ สถานการณ์เบี่ยงเบี่ยงแกว่งแกว่งยังเอาแน่เอานอนไม่ได้กับการงาน ฉะนั้นก็ ดูดีๆก่อนละกัน ถ้ามันมีอะไรไม่เข้ามาพากลก็คงต้องดูแลควบคุมจัดการไปก่อนนะ ในการงานยังมีวิบากกรรมเก่าอยู่นะ ยังมีกรรมเวรกรรมอยู่ การเงิน การเงินก็ดีขึ้นนั่นแหละ โดยเรื่องของการงานจะส่งเสริมในเรื่องของการเงินที่ช่วยมันมันเหมือนเป็น เป็นสัดส่วนตายตัวที่มันช่วยยกระดับเราได้ทั้งการงานการเงิน แต่ก็ยังไม่ควรประมาทนั่นเอง เพราะว่าไม่ว่าจะการงานการเงินหรืออะไรก็แต่ แต่มันมีไพ่เวรกรรมไพ่ ไพ่คนเดินตกหน้าผาเนี่ยใช่ไหม ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่ควรประมาทนั่นเอง ความรักก็เช่นกัน ความรักก็เหมือนจะดีขึ้นแล้วนะ เหมือนจะสบายใจขึ้นแล้วนะ แต่มันก็ยังมีผลต่อเนื่องอยู่ ผลกรรมต่อเนื่อง หรือยังมีคดีต่อเนื่อง ยังมีเรื่องต่อเนื่องที่มันยังไม่เคลียร์ ยังมันคงติดค้างคาใจอยู่ใน หรืออยู่เป็นสีเทาๆอยู่ในชีวิตอยู่นั่นเอง ไม่ว่าจะเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ตาม ส่วนคนโสดก็ยังรั้นราชิวๆเป็นมนุษย์เจ้าสำราญไปก่อน ยังคนที่เข้ามาก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังคาดหวังอะไรไม่ได้ ยังลูกผีลูกคนอยู่ ยังผุผุผุโผอยู่ ก็ตอนตอนนี้ก็สนุกสนานกับงานไปก่อนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพอันนี้เป็นธาตุลมนะระวังลมเข้าท้องลมเข้าตัวเรอผายลมท้องอืดแน่นท้องมีลมในท้องหรือลมตีจุกขึ้นลิ้นปี่ก็อันนี้ต้องระมัดระวังด้วยจะเดินจะเหินอะไรต้องระมัดระวังเห็นไหมคุณกำลังเดินตกหน้าผาระวังแข้งขาฝ่าเท้าข้อเท้าขาจะมีปัญหาระวังสุนัขด้วยนะคะ อ่าแล้วก็สุขภาพโรคกรรมเก่าโรคเก่าโรคกรรมเก่าไพ่เวรกรรมก็คือโรคกรรมเก่าระวังจะกำเริบหรือกลับมาเป็นอีกนะ ในเรื่องของโชคลาภขออนุญาตเปิดดวงโชคลาภให้กับคนที่เกิดวันพุธ ในสัปดาห์นี้วันพุธคนเกิดวันพุธมีโชคลาภจากทางไหนขอดูหน่อยสิ อ่าจากเด็กนะคะเด็กเด็กน้อยกุมารทองได้หมดเลยค่ะคือเด็กหมายถึงหากินกับเด็กหาเลขกับเด็กเด็กเด็กทั้งที่เป็นคนและไม่ใช่คนก็ได้นะ จากคนป่วยคนป่วยนี้ถ้าเกิดว่าถูกอายุเลขเลขอายุคนป่วยหรือพศเกิดคนป่วยถือเป็นการฟาดเคราะห์สะเดาะเคราะห์ให้ต่อกันนะคะใครที่เจ็บป่วยนอนป่วยอยู่หรือเลขหัวเตียงหรือมีใครที่เข้าต้องเข้าโรงพยาบาลมีเลขหัวเตียงก็ลองเล่นเลขหัวเตียงอยู่เพื่อจะฟาดเคราะห์ช่วยกันฟาดเคราะห์ให้แก่กันแล้วก็เด็กแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กค่ะ